วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันพฤหัสที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมวันนี้เป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกทั้ง ห้า คู่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการวิเคราะห์นะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเฮียโจ ห้า คู่ที่ให้ไปเมื่อวานมีคู่ไหนเข้าคู่ไหนแตกกันบ้างนะครับอ่ะเมื่อวานนี้นะครับมาเริ่มกันที่แอตเลติโกมาดริดนะครับพบกับลาซิโอคู่นี้เนี่ยเฮียโจนะครับผมให้ไปทางฝั่งที่ลาซิโอนะครับจบเกมผลปรากฏว่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับผมเปิดบ้านตบลาซิโอไปสองประตูต่อศูนย์โอ้โหมาคู่แรกก็แตกไปแล้วนะครับผมเสียไปเลยนะท่านผู้ชมนะคู่ต่อมานะครับผมเซลติกพบเฟเยนูร์ดคู่นี้นะครับผมเฮียโจก็ให้ไปที่ทางด้านของเอ่อ เฮียโจให้ไปทางด้านของเฟเยนูร์ดนะครับผมจบเกมผลปรากฏว่าเซลติกเปิดบ้านตบเฟเยนูร์ดเฉยเลยนะครับผมสองประตูต่อหนึ่งโอ้ผิดคาดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอืมดอร์ทมุนด์นะครับผมเจอกับเปแอสเชคู่นี้เฮียโจนะครับผมให้ไปทางดอร์ทมุนด์นะครับจบเกมผลปรากฏว่าดอร์ทมุนด์ก็เสมอกับเปแอสเช หนึ่งหนึ่งนะครับผมคู่นี้ก็ได้ตังค์นะครับอืมเข้านะครับคู่นี้อ่าโอเคครับคู่ต่อมานิวคาสเซิลพบเอซีมิลานคู่นี้เฮียโจให้ไปทางอ่านิวคาสเซิลนะครับผมจบเกมกลายเป็นว่าเอซีมิลานสามารถบุกมาเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ก็เสียอีกแล้วนะ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับเลสเตอร์พบกับมิลวอลคู่นี้นะครับผมเฮียโจให้ไปทางเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ก็เสียอีกแล้วนะครับอือหือสเต็ปไม่แตกนะครับผมแต่ก็เข้าที่ดอร์ทมุนด์นะครับผิดคาดอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะโอ้โหก็ต้องขออภัยกันอีกเช่นเคยนะครับผมไม่รู้ว่า ทำไมมันเป็นอะไรอย่างนี้เนี่ยเออวิเคราะห์ไม่ค่อยแม่นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่แตกมารัวๆนะครับอ๋อตอนนี้ก็ไม่แตกมา สองสาม วันแล้วนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมาดูวันนี้อ่ะเรามาลุ้นกันอีกทีถ้าไม่แตกก็ไม่ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผมอ่ะสำหรับบอลวันนี้นะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับกับศึกยูโรปาลีกเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบไฟบวกนะครับเตะกันที่ลอนดอนสเตเดียมเวลาตีสามราคาบอลเปิดมาที่เวสต์แฮมนะครับเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะสำหรับเกมนี้ มาดูตารางคะแนนทั้งสองทีมนะครับผมศึกยูโรปาลีกเวสต์แฮมอันดับที่หนึ่งนะครับผมห้านัดเนี่ยก็ชนะมาสี่ไม่ไม่เสมอแล้วก็แพ้มาหนึ่งนะครับผมได้แปดเสียไปสี่มีสิบสองแต้มส่วนด้านไฟบวกทีมอันดับสองนะครับผมห้านัดก็ชนะมาสี่เท่ากันนะครับผมไม่เสมอเหมือนกันแล้วก็ไม่แพ้หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ได้มาถึงสิบเจ็ดลูกเสียไปห้านะครับมีอยู่สิบสองแต้มนะครับมาดูผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผมเพิ่งเจอกันไปในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในปีนี้นะครับผมก็ไปทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับผมที่บุกไปตบไฟบวกมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมผลงานทีมเหย้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดสิบเกมหลังสุดก็ชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับผมเวสต์แฮมทำเงินไปห้านะครับผมแล้วก็เสียห้าไม่เคยออกเจ้าเลยนะครับผมสำหรับเวสต์แฮมราคาบอลที่ต่อมาวันนี้ต่อครึ่งควบลูกใช่ไหมท่านผู้ชมครับก็ส่วนมากนะครับที่เวสต์แฮมจะต่อก็คือต่อเสมอแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับผมถ้าต่อครึ่งควบลูกเนี่ยเวสต์แฮมจะทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะพวกเขาถ้าต่อครึ่งควบลูกแล้วพวกเขาเข้าวินตลอดนะครับผมแล้วก็เป็นสกอร์สูงมาหนึ่งนัดนะอันนี้ครึ่งลูกนะครับผมต่อครึ่งลูกเนี่ยเป็นสกอร์สูงถ้าครึ่งควบลูกก็ ประมาณแพ้แพ้ไม่ขาดชนะไม่ขาดนะครับผมสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเกมล่าสุดของพวกเขาก็ไปแพ้ทางด้านของฟูลแลมมาห้าประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมเกมนี้ก็ต้องการจะแก้หน้าแน่นอนสำหรับ เกมในบ้านของเวสต์แฮมเก้าเกมหลังสุดก็ชนะมาห้าเสมอสองแพ้สองนะครับผมในบ้านทำเงินได้ทำเงินไปทำเงินไปห้านะครับผมแล้วก็เสียไปสี่นะครับอืมประมาณนี้นะครับผมสำหรับฟอร์มของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ด ไฟบวกทีมเยือนสิบเกมหลังสุดชนะห้าเสมอสองแพ้สามนะครับผมอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การทำเงินของทางด้านไฟบวกก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะตอนนี้พวกเขาทำเงินมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับผม ไฟบวกทำเงินไปทั้งหมดสิบเกมเนี่ยทำเงินไปทั้งหมดหกนัดนะครับผมแล้วก็เสียไปหกเออเสียไปสี่นะครับท่านผู้ชมครับอืม เกมล่าสุดของทางด้านไฟบวกก็คือไปตบโวกบวกนะครับบุกไปตบโวกบวกมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะย้อนกลับไปนั้นก็ไปตบทางด้านของไมค์มา ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับผมแล้วเปิดบ้านถล่มโอลิมปิกอสนะครับผมในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกไป ห้าศูนย์ นะครับผมท่านผู้ชมครับสถิติในฐานะทีมเยือนของทางด้านไฟบวกสิบเกมหลังสุดก็ชนะไปห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับการทำเงินในฐานะทีมเยือนของไฟบวกก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมเพราะพวกเขาเนี่ยสิบเกมหลังสุดพวกเขาเสียไปแค่สามเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็ทำเงินไปเจ็ดนัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าสูงมากๆมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลงานนัดล่าสุดเสียท่าด้วยการโดนคู่แข่งถล่มไปถึงศูนย์ประตูต่อห้านะครับส่วนในถ้วยนี้ก็ผ่านเข้ารอบแน่นอนอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะจบด้วยจ่าฝูงหรือรองจ่าฝูงเท่านั้นเองนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามทีมของเดวิดมอยมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือมิเคลอันโตนิโอกองหน้าที่เจ็บเข่าต้องพักตัวต่อไปส่วนที่เหลือไม่มีปัญหานะครับพร้อมหมุนเวียนผู้เล่นบางส่วนที่จะชัดก็คือทางด้านของอเมซอนพาวเมลี่นะครับแบ็กซ้ายกับทางด้านเอฟซันอัลวาเรสมิดฟิลด์จังโก้ที่เพิ่งหายป่วยกลับมาพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดขณะที่เกมรุกก็ยังจะวางทางด้านของจารอดเบเว่นนะครับผมดาวซันโวประจำทีมรับหน้าที่จบสกอร์ตามเดิม ส่วนทางฝั่งไฟบวกผู้มาเยือนจากบุนเดสลีกากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มการเล่นเข้าฝักแบบต่อเนื่องจริงๆนะครับหลังจากฟาดชัยมาสามนัดซ้อนแบบเดียวกันกับในถ้วยนี้ที่มีแต้มเทียบเท่าจ่าฝูงและเกมสำคัญอย่างนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทางด้านของคริสเตียนสไตร์กุนซือจะเลือกใช้งานผู้เล่นชุดเก่งชุดเดิมลงสนามต่อเนื่องด้วยระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยจะวางทางด้านของมิเกลเกโกริสหัวหอกออสเตรียนะครับที่สามเกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยเป็นฝ่ายยิงประตูคู่แข่งได้มากถึงห้าลูกพร้อมยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าอีกครั้งส่วนในรายของลิสึโดอันกับทางด้านของวินเซนโซกริโฟช่วยขนาบข้างเติมเกมรุกอีกแรงนะครับ เกมนี้สำคัญสำหรับทั้งคู่นะเพราะเป็นการตัดสินว่าทีมไหนจะจบด้วยตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มนั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวก็มองว่าเกมนี้ไฟบวกผู้มาเยือนจะดูเน้นกว่านะครับเพราะ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นชุดใหญ่เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มจากการคว้าชัยมาสามนัดซ้อนนะจึงมองว่านัดนี้ก็น่าจะเน้นที่สุดๆนะครับเพื่อรักษาโมเมนตัมของทีมต่อไปต่างกับทางด้านเวสต์แฮมนะครับผมเนื่องจากเกมนี้มีแววจัดทัพแบบชุดผสมลงบู๊นะครับอีกอย่างเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งโดนคู่แข่งไล่ถลุงมาแบบขาดลอย ศูนย์ห้า อีกด้วยมองดูแล้วต้องลุ้นว่าแมตช์นี้จะเรียกความมั่นใจกลับมาได้มากน้อยขนาดไหนแค่นั้นละครับเกมนี้ผมขอฟันธงไปที่ไฟบวกนะครับผมรองไปเลยครับไฟบวกกระซวกไส้สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับผมเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเสมอกับไฟบวกที่สองประตูต่อสองนะครับคู่ต่อมาเป็นไบรตันพบกับมาร์เซยนะครับผมเตะที่ The Amex Stadium เวลาตีสาม ราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่ไบรตันเป็นฝ่ายต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ มาดูตารางคะแนนทั้ง สอง ทีมในศึกยูโรป้านะครับผมมาร์กเซยนะครับผม ห้า นัดก็ชนะมา สาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใครได้มา สิบสี่ เสีย เก้า มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มนะครับ ตอนนี้นำที่ หนึ่ง เลยนะครับ ส่วนทางด้านไบรตัน ห้า เกมหลังสุดก็ชนะมา สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีเอ่อได้ เก้า แต้ม เสีย ห้า แต้มมีอยู่ สิบ แต้มนะครับผมห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะ มาดูสถิติการพบกันของคู่นี้เพิ่งเจอกันไปนะครับผมในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเกมที่แล้วนี่เองนะครับผมหนึ่งนัดเนี่ยก็เป็นไม่มีใครชนะนะครับผมเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับผมถือว่าคู่นี้เนี่ยออกสูงด้วยนะเนี่ย มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทางด้านไบรตัน สิบ เกมหลังสุดของพวกเขาชนะไป ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับผมไบรตันทำเงินนะครับผมทั้งหมด สิบ เกมทำเงินไป ห้า แล้วก็เสียไป ห้า เลยนะครับผมอัตราการทำเงินก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องดูนะว่าถ้าไบรตันเป็นฝ่ายต่อ หนึ่ง ลูกนะครับผมก็ส่วนมากจะออกเป็นสกอร์สูงทั้งนั้นนะไบรตันพักหลังๆนะครับผมท่านผู้ชมครับเป็นสกอร์สูงติดต่อกันเนี่ยอืมส่วนมากเป็นสกอร์สูงเนี่ยก็สองเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะถ้าเป็นสกอร์สูงแบบนี้ไบรตันจะเป็นฝ่ายเสียนะครับท่านผู้ชมครับอืมประมาณนี้เลยนะครับ มาดูทางฝั่งมาร์กเซยกันบ้าง สิบ เกมหลังสุดก็ชนะมา หก เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับอัตราชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาร์กเซยนะครับผมทำเงินติดติดกันมา สี่ นัดแล้วนะครับผม สี่ นัดติดแล้วนะครับผมทางด้านมาร์กเซยนะ มาดูสถิติเกมเหย้าของด้านไบรตันนะครับผม สิบ เกมหลังสุดในบ้านของพวกเขาก็ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง นะครับผมในบ้านของไบรตันเนี่ยไม่ค่อยจะทำเงินนะ สี่ นัดหลังสุดทำเงินไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านโอลิมปิกมาร์เซยทีมเยือนของพวกเขานะครับ สิบ เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับผมมาร์เซยนอกบ้านก็ไม่ทำเงินเช่นเดียวกันนะครับผมอืมก็ อาจจะจบเสมอก็ได้นะครับผมอาจจะจบเจ้าก็ได้นะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับอืมมาทางฝั่งไบรตันของกุนซือโรเบโตเดเซบี้เพิ่งจะเปิดรังเสมอกับเบอร์ลี่มา หนึ่งหนึ่ง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมวันนี้จะไม่มีชื่อของพวกจูริโอเอนเซนโซซอรี่มัสนะครับเอสตูปิยานอดัมเวบเตอร์ทาริกแลมตี้เดนนี่เวลเบกกับอันซูฟาติเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าเดเซบี้วันนี้เตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยจะมีทางด้านของอีแวนเฟอร์กูสันออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และก็ใช้เจ้าเปโดนะครับรับจ็อบเป็น playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังทางฝั่งมาเซยของกุนซือเกนาโรจัตตุโซเพิ่งจะบุกเอาชนะลอริยองมา สี่สอง ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่สามารถใช้งานพวกวาลองแตงโรซิเย่กับควาอินโกเลอาสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวยกแพ็คขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆก็อยู่กันครบนะครับคาดว่ากัตตุโซเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยจะมีอินเดียเย่กับทางด้านของ บีแอร์เอเมริกโอมาเบยองควงคู่ล่าตะข่ายในแดนหน้าแล้วก็ใช้ทางด้านแล้วก็ใช้ทางด้านของชองดองแวตูปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามสูตรเลยเกมนี้ค่อนข้างเห็นตรงกับสื่อนอกหลายสำนักนะครับว่าแมตช์นี้มีโอกาสจบเจ้าสูงมากๆเพราะมาตรฐานค่อนข้างสูสีกันพอสมควรซึ่งเจอกันหนแรกก็จบไปที่ สองสอง นะครับด้านสถานการณ์ในตารางก็เป็นมาร์เซยนะครับที่ขอแค่ไม่แพ้ก็เข้าสู่รอบต่อไปแบบไม่ต้องเหนื่อยเพลย์ออฟฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องเอาสุดแน่นะครับจริงอยู่ที่ไบรตันอาจจะฟอร์มแรงและต้องการสามคะแนนในนัดนี้ แต่ว่าเกมลีกนัดต่อไปก็มีคิวเยือนอาร์เซนอลซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ยากและเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยคงจะโฟกัสที่จุดนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นไม่แปลกที่เปอร์เซ็นต์แชร์แต้มจะมีสูง เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมทั้งสองฝ่ายนะครับ เกมนี้แนะนำอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตาย ฟันธงครับรองไปที่มาร์กเซยไม่เคยเซ็งนะ เกมนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะออกสูงนะครับผมก็ ไบรตันน่าจะเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของมาร์เซยไปที่ สองสอง นะครับผมท่านผู้ชมครับสกอร์สูงอีกแล้วนะ ต่อกันที่คู่ที่ สาม ครับ กับเรอัลเบติสพบเรนเจอร์เตะกันที่สนามเอสเตดิโอมูซิปาลมานูเอลบรันโกเวลาตีสามราคาบอลเปิดมาที่เรอัลเบติสเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก ตารางคะแนนทั้ง สอง ทีมนะครับผมอันดับในตารางอันดับในตารางคะแนนของทั้ง สอง ทีมเรอัลเบติสห้านัดหลังสุดนะครับผมก็ชนะมา สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ได้มา เจ็ด เสีย สี่ นะครับมี เก้า แต้มอยู่อันดับที่ หนึ่ง ส่วนทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์ห้าเกมในยูโรปาลีกนะครับผมก็เอาชนะมา สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับได้มา ห้า เสีย สี่ ตอนนี้มี แปด แต้มเป็นอันดับที่ สอง สถิติการเจอกันของทั้ง สอง ทีมนะครับผมก็เป็นทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์ที่เปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายเรอัลเบติสต่อเสมอควบครึ่งด้วยนะน่ะ มาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมของทางเรอัลเบติสสิบเกมหลังสุดก็ชนะมา หก เสมอ สาม นะครับผมแพ้ไป หนึ่ง โอ้โห ถ้าดูสถิติการทำเงินของเรอัลเบติสนะท่านผู้ชมนะต้องบอกเลยว่าพวกเขาเพิ่งจะกลับมาทำเงินกับเรอัลมาดริดเท่านั้นนะครับแต่นอกนั้นเนี่ยพวกเขาทำเสียไป สาม นัดติดต่อกันเลยนะครับถ้าดูสถิติแบบนี้นะครับผมถ้าไม่นับอ่าสามนัดถ้าแบบย้อนไป สิบ นัดจริงๆเนี่ยพวกเขาก็ทำเงินสูงไปถึง เจ็ด เกมเลยนะน่ะแล้วก็เพิ่งมาเสีย สาม เกมติดนะครับผมก่อนที่จะฟื้นมาได้นะ มาดูทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์กันบ้างนะครับผม สิบ เกมหลังสุดก็ชนะ แปด เสมอ สอง นะครับผมยังไม่แพ้ใครเลย อัตราการทำเงินของเอ่อทางด้าน กลาสโกเรนเจอร์นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนมากเนี่ยจะหนักไปทางเจ้าซะมากกว่านะครับผมอืมประมาณนั้นนะครับก็ทำเงินไป ห้า นะครับผมเสียไป สาม แล้วก็เจ้า สอง นะครับ ถ้าดูแบบนี้เรอัลเบติสเป็นฝ่ายต่อนะท่านผู้ชม ก็ถ้าต่อมาครึ่งควบลูกแบบนี้นะครับผมก็ต้องลองย้อนดูนะครึ่งควบลูกเพิ่งเคยต่อนะครับผมกับลาสพามัสก็เป็นทางฝั่งเรอัลเบติสนะครับผมสามารถทำเงินไปได้เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมารอดูเกมนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับมาดูสถิติเกมเหย้าของทางด้านเรอัลเบติสนะครับผมเก้าเกมหลังสุดก็ชนะมาเจ็ดเสมอสองนะครับผมแพ้ศูนย์ โอ้แต่ถ้าดูเกมในบ้านของเรอัลเบติสพวกเขาทำเงินรัวๆเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ พวกเขาทำเงินมาแปดนัดนะครับผมแล้วก็เสียไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วถ้าให้ดูจริงๆเนี่ยก็คือพวกเขาทำเงินติดต่อกันมาเจ็ดเกมเลยนะนะท่านผู้ชมครับ ในบ้านของเรอัลเบติสเอาเรื่องเหมือนกันนะครับครึ่งควบลูกนะครับผมในบ้านของเรอัลเบติสก็นั่นแหละฮะเป็นฝ่ายเอาชนะลาสพามัสไป หนึ่งศูนย์ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับมาดูทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์นะครับผมในฐานะทีมเยือนเก้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะมาหกเสมอสองแพ้ไปเจ็ดนะครับผมอัตราการทำเงินของพวกเขาเนี่ยก็อยู่ที่หก หกเกมนะใช่ไหมหกเกมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเกมโอเคหกเกมแล้วก็ เสียไปสองนะครับผมเจ้าหนึ่งนะครับผมเกมล่าสุดก็เป็นฝ่ายชนะมาได้แต่ก็เจ้านะครับผมเพราะพวกเขาต่อหนึ่งลูกนะมาครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมเรอัลเบติสยังไม่การันตีเข้ารอบนะโดยหากพลาดเสมอก็ต้องไปลุ้นให้สลาเวียปรากคู่แข่งไม่ชนะเกินสามลูกส่วนความพร้อมยังไม่สามารถใช้งานพวกคาเลโอบาโวผู้รักษาประตูนะครับรวมถึงสองกองหลังอย่างยูซุฟซาบารีกับทางด้านมาร์คบราต้ารวมไปถึงวิลเลียมคาวันโยนักเตะแดนกลางที่มีปัญหาบาดเจ็บทั้งหมดนะครับแต่จะได้เฮกเตอร์เบเจรินแบ็คขวาตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมายังไงก็ตามนะครับผมไอเตอร์ลุยบาวเนี่ยก็คงจะลงทำหน้าที่แทนต่อไปนอกนั้นเตรียมส่งชุดเดิมนะครับผมตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับส่งทางด้านวิลเลียนโจเซ่นะครับผมยืนหน้าโดยจะมีอิสโก้ทำเกมลุกอยู่ข้างหลังนะครับส่วนทางฝั่งเรนเจอร์ต้องพยายามชนะไว้ก่อนเพื่อการเพื่อการันตีเข้ารอบเพราะหากเสมอหรือแพ้เนี่ยแล้วปาร์คชนะพวกเขาจะตกรอบทันทีนะครับด้านความพร้อมจะไม่สามารถใช้งานนิโคลัสลาสกินดานิโลแล้วก็ทอมลอเรนซ์นะครับที่ควงแขนเดี้ยงต่อเนื่องนอกนั้นก็อยู่ในสภาพพร้อมตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมลุกเนี่ยจะวางทอสแคทเวลแซมแลมเมอร์และอับดุลลาซิมาประสานงานด้านหลังของไซเรียลเดสเซอร์ยังคงต้องเน้นทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะเรนเจอร์เนี่ยคงต้องคิดถึงสามแต้มเป็นอันดับแรกนะครับอีกทั้งอยู่ในช่วงที่มั่นใจหลังฟาดชัยมาต่อเนื่องสามเกมติดต่อกันแต่ว่าก็ผ่านแต่คู่แข่งร่วมลีกทั้งนั้นนะครับคงเอามาเปรียบเทียบกับเบติสไม่ได้ซ้ำร้ายสถิตินอกบ้านรายการนี้แพ้ไปถึงห้าจากหกเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับขณะที่เรอัลเบติสอาจจะเข้าวินได้นัดเดียวในรอบสามเกมหลังก็จริงแต่ภาพรวมก็เหนียวแน่นนะครับผมโดยแพ้หนเดียวตลอดสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมาและชนะถึงเก้านะครับอีกทั้งฟาดชัยในถิ่นรายการนี้ตลอดสองเกมแรกดังนั้นมาตรฐานและประสบการณ์ในบอลยุโรปเรอัลเบติสเหนือกว่าเยอะนะครับราคาครึ่งควบลูกแบบชนะรับตังเนี่ยผมคิดว่าวางบอลต่อไปดีกว่านะครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับเรอัลเบติสอาจจะเปิดบ้านชนะทางด้านของกัตโกเรนเจอร์ไปที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับผมใส่สกอร์สูงได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับคู่นี้มีโอกาสนะครับอ่ะคู่ต่อมานะครับผมเป็นยูไนอังเซงกิรุสพบกับทางด้านของลิเวอร์พูลเตะกันที่ลอตโต้พาร์คนะครับผมเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีราคาบอลเปิดมาที่ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นเองนะครับมาดูตารางคะแนนนะครับผมลิเวอร์พูลก็ลอยลำเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยห้าเกมในยูโรปาลีกพวกเขาชนะมาสี่นะครับผมเสมอศูนย์แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับได้มาสิบหกเสียห้านะครับผมตอนนี้มีสิบสองแต้มส่วนแซงกิรุสก็ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบด้วยเหมือนกันนะถ้าสามารถเอาชนะเกมนี้ได้นะครับห้านัดเนี่ยของพวกเขาก็ชนะหนึ่งเสมอสองนะครับผมแพ้ไปสองได้มาสามเสียไปเจ็ดนะครับผมมีอยู่ห้าแต้มนะครับมาดูสถิติการพบกันนะครับผมหนึ่งนัดหลังสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลที่มาบุกเอาชนะแซงคิรุสแบบสบายๆนะครับผมแล้วก็ต่อไปถึงสองลูกแต่ก็ยิงไม่ถึงนะครับกลายเป็นบอลยกไปนะสำหรับเกมที่แล้ว มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมแซงคิรุสเจ้าบ้านนะสิบเกมหลังสุดก็ชนะไปเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับผมอัตราชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสถิติเกมเหย้าของพวกเขาสิบเกมหลังสุดชนะมาแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมสิบเกมหลังสุดในบ้านของพวกเขาครับผมก็ชนะมาแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่เป็นในลีกซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็นบอลพวกอุ่นเครื่องบอลถ้วยอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูสถิติบอลถ้วยของทางด้าน แซงกิรุสห้าเกมหลังสุดนะครับผมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเลยนะสำหรับบอลถ้วยยูโรปาลีกนะครับมาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลทีมเยือนกันบ้างนะครับสิบเกมหลังสุดชนะไปเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อลิเวอร์พูลตอนนี้ทำเงินติดต่อกันมาสองนัดแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับแต่ถ้าให้ย้อนกลับไปดูสิบเกมหลังสุดพวกเขาทำเงินมาหกนะครับผมแล้วก็เสียไปสามเจ้าหนึ่งนะครับอัตราเกมสูงมีอยู่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไม่ถึงครึ่งเลยนะถ้าลิเวอร์พูลต่อประมาณนี้นะครับผมต่อไม่ถึงหนึ่งลูกเนี่ยส่วนมากพวกเขาก็จะทำตังได้เรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลแต่ถ้าต่อเกินหนึ่งลูกไปเมื่อไหร่ส่วนมากพวกเขาจะแพ้นะครับผมหรือไม่ก็เสมอซะส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลนะมาดูสถิติเกมเยือนของลิเวอร์พูลสิบเกมหลังสุดนะครับผมชนะมาห้าเสมอสามแพ้สองอ่าถ้าเป็นลีกเดี่ยวของพวกเขานะครับผมถ้าเป็นบอลถ้วยเนี่ยห้าเกมหลังสุดที่จะเตะในยูโรปาลีกเนี่ยพวกเขาก็ชนะไปสี่แล้วก็แพ้ตูลูสไปเพียงแค่หนึ่งเกมนะครับผมนั่นก็คือการออกไปเยือนตูลูสนั่นเองนะครับ มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับผมยูนิอองเซงกิลลุสอืมเกมนี้นะครับผมตัวแทนจากเบลเยียมเพิ่งจะบุกเอาชนะสปอร์ติ้งชาเลรัวมา สามหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแน่นอนว่าตัวผู้เล่นหลักทั้งหมดอยู่กันครบเครื่องคาดว่าแมตช์นี้เตรียมวางหมากในระบบ สาม สี่ สาม โดยจะมีโมฮัมเหม็ดอามูราเควินโรดริเกสกับคาเมรอนเปเอตัสเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งจะบุกเอาชนะคริสตัลพาเลซมา สองหนึ่ง นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไร้เงาทางด้านของเดียโก้คันตาล่าแอนดิวโรเบอร์สันสเตฟานบาซิติดกับโจเอลมาติดนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถใช้งานได้แน่นอนคาดว่าคล็อปเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยจะมีเบนโดกโคดี้กักโปแล้วก็ทางด้านของหลุยดีอาร์ตนะครับผมผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าแล้วก็ใช้วาตารุเอนโดรับจ็อบกลางรับคอยตัดเกมรุกคู่แข่งตามระเบียบ แม้ว่าสถานการณ์ในกลุ่มจะการันตีเข้าสู่รอบต่อไปแบบไม่ต้องเหนื่อยต่อแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องรักษาความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นและโมเมนตัมของทีมไม่ให้ตกก่อนที่จะหวดกับแมนยูในสุดสัปดาห์นี้จริงอยู่นะครับที่จะมีการ rotation มากพอสมควรแต่ว่าด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นที่มีอยู่บอกได้เลยว่าไม่มีปัญหานะครับเนื่องด้วยเจ้าถิ่นยูนิอองเซงกิรุสมาตรฐานค่อนข้างเป็นรองเยอะและเจอกันหนก่อนเนี่ยก็โดนไปสองเม็ดนะครับซึ่งรูปเกมในวันนั้นก็เห็นชัดว่าหงแดงครองเกมแทบทั้งหมดนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมทั้งสองฝ่ายเนี่ยแนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับฟันธงครับจัดให้ลิเวอร์พูลบูล้างเลือดสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับผมแซงคิวรุสจะเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับ มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับก็ยังอยู่ในศึกยูโรปาลีกกันอยู่นะระหว่างแลนพบกับบีเรอัลเตะกันที่สนามโลอาซอนปาร์คนะครับผมเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีราคาบอลนะครับเปิดมาที่แรนเป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมแรนก็ลงเตะไปห้านัดนะชนะมาสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งได้สิบเอ็ดเสียสามมีสิบสองแต้มนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็รอยดำเข้ารอบไปที่เรียบร้อยส่วนทางด้านบีเรอัลนะครับผมห้าเกมหลังสุดก็ชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะได้หกเสียห้านะครับผมมีอยู่สิบแต้มอยู่ที่สองนะครับผมก็รอยลำเข้ารอบแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมสองคู่นี้เป็นบอลที่ไม่เน้นผลแล้วนะครับ มาดูผลงานการพบกันที่ผ่านมาก็เป็นทางฝั่งบียาร์เรอัลนะที่เปิดบ้านเอาชนะแลนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผลการแข่งขันของแลนสิบเกมหลังสุดนะชนะมาสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้านะครับผมตอนนี้แลนนะครับผมทำเงินไปสี่เกมนะแล้วก็เสียทั้งหมดอ่าหกเกมนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แลนไม่ทำเงินมาสองเกมติดแล้วนะครับผมอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะพวกเขาก็ต่อประมาณนี้ต่อปอปอต่อครึ่งลูกนั่นแหละครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำเงินได้เลยนะเนี่ย ส่วนเกมย่อของพวกเขาสิบเกมหลังสุดชนะมาสี่เสมอสามแพ้สามนะครับผมในบอลถ้วยนะครับห้าเกมหลังสุดชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับแต่ว่าสถิติในบอลถ้วยพวกเขาทำเงินค่อนข้างติดต่อกันเยอะเลยนะครับผมสามเกมติดแล้วที่ในบอลถ้วยพวกเขาทำเงินนะครับผมสำหรับแลนไปทางฝั่งบียาร์เรอัลสิบเกมหลังสุดชนะมาสี่เสมอสามแพ้สามนะครับผมตอนนี้บียาร์เรอัลทำเงินไปแค่สามเกมเท่านั้นนะนอกนั้นก็เสียกับเจ้านะครับผมแบ่งเป็นเจ้าหนึ่งแล้วก็เสียไปถึงหกเลยนะ สถิติในฐานะทีมเยือนนะครับผมสิบเกมหลังสุดก็ชนะไปสามเสมอสี่แพ้สามนะครับในบอลถ้วยของพวกเขาบ้างนะครับดูบอลถ้วยห้านัดหลังสุดก็ชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ บอลถ้วยของพวกเขาก็ไม่ค่อยจะทำเงินเพียงแค่สองนะครับผมแล้วก็เจ้าหนึ่งแล้วก็เสียไปสองเหมือนกันนะครับไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับทางด้านของแรนนะครับมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมเจ้าบ้านแลนอยู่ในสภาพความพร้อมจัดหนักจัดเต็มไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนรบกวนนะครับสิบเอ็ดตัวแรกนัดนี้คาดว่าจะเปลี่ยนไม่เยอะเมื่อเทียบกับนัดล่าสุดที่เจอโมนาโกที่เกมรับวาเมดโอมารีและทางด้านของอาตูเตอาเต้จะออกสตาร์ทตัวจริงอีกครั้งตามระบบ สาม สี่ สาม สามประสานกองหน้าจะเป็นทางด้านของอามีนกุอิลี่นะครับผมอาร์โนกาลิมุนโดและดูโลวิดบัสทางด้านบีเรอัลจะไม่มีอัลเบโตโมเรโนอดีตกองหลังลิเวอร์พูลที่ไม่ได้ลงสนามเจอมัคคาบี้ไฮฟาและเรอัลซาเซดัดเนื่องจากปวดกล้ามขาและก็เยเรมี่ปีโน่กองกลางที่เจ็บเอ็นไขว้หัวเข่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยจะขาดทางด้านของอัลฟอนโซเปสลาซาแบ็กซ้ายตัวหลักที่โดนแบนตามระบบ สี่ สี่ สอง กองหน้าคู่จะเป็นทางด้านของเคราดโมเรโนและอเล็กซานเดอร์โซลอตแล้วก็มีแดนกลางตัวหลักอย่างอเล็กเบอาน่าพร้อมลงทำเกมแลนคว้าอันดับสี่ฤดูกาลก่อนแต่ฤดูกาลนี้น่าผิดหวังนะครับในลีกเอิงของพวกเขาเนี่ยผ่านมาสิบห้านัดชนะได้แค่สามส่วนทางฝั่งบียาร์เรอัลในลาลิก้าซีซั่นนี้ก็น่าผิดหวังเช่นกันนะครับผลงานสิบหกนัดในลีกซีซั่นนี้ทีมเรือดำน้ำเนี่ยชนะไปเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นก็เป็นเกมที่บียาร์เรอัลต้องการสามแต้มเพื่อที่จะเป็นแชมป์กลุ่มและก็หนีการเพลย์ออฟกับทีมอันดับสามนะครับ แล้วก็หนีการเพลย์ออฟกับทีมอันดับสามของรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกนะครับน่าจะเป็นเกมที่สู้กันเต็มที่และนัดนี้เล่นเพื่อเสมอได้นะครับยังไงก็ตามเนี่ยเกมรุกแรนปีนี้ขาดความเฉียบคมไปมากมีโอกาสเงิบคารังได้นะครับเกมนี้ผมก็เลยฟันธงว่าให้รองไปที่บียาร์เรอัลดีกว่านะครับสกอร์ที่ผมคาดการณ์แลนจะเปิดบ้านเสมอกับบียาร์เรอัลที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับเห็นต่างคู่ไหนก็สามารถแย้งได้นะท่านผู้ชมครับ ก่อนจากกันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้เฮียโจบอลเต็งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันนี้ก็ขอฝากเว็บที่เฮียโจเล่นเป็นประจำไว้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้ค่าคอมมิชชั่นดีค่าน้ำดีทุกอย่างดีหมดนะครับลองมาเล่นกันดูแล้วจะได้รู้ว่าเฮียโจพูดจริงๆนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ